สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ด้วยจ้าเด้อ เอฟ ซี เมื่อนี้กำลังที่เดินทาง ไปงานเด้อจ้ะเมื่อนี้พ่อพ่อกันที่ตลาดนกฮูก อยู่ไสเนาะฮะ
นนทบุรีนน
นนทบุรีจ้า นั่งเดินทางออกเด้อจ้าเด้อพบพ้อกันอยู่หน้างานเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมากันหลายๆเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งลิงหน่อยจ้าลิงหน่อยจักจักเอา
ตลาด
รถบ่ติดตัวเฮาขึ้นทางด่วนไปแม่นบ่
เป็นทางด่วน
ฝนคือสิตกแท้
ตกจะได้เดียดเอียง
อืมอำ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 เสียงนกกรงหัวจุกมันริก ไอติมจ้าไอติม ไอติมใบไผ่ อร่อยหอมชื่นใจ
เขาทำจากใบไผ่
เขาทำจากหืมบอกไปทั่วเลยข้าวเอาน้ำมัน
เอาไอติมจากใบไผ่
หวานเย็นชื่นใจ อร่อยแซ่บแซ่บเลยนะ
เริ่มแล้วดิหมายโฆษณาเริ่มมาแล้วนะ
นี่หน่อยโฆษณาพิซซ่าจะพิซซ่า พิซซ่าอยู่นี่มีพิซซ่าขายพร้อมเด้มีชาไข่มุกพร้อม โอ้เป็นตาแซ่บเอาเหลือพี่ปิ้งไก่พร้อมอุ้งอิงปิ้งไก่ไม้ละห้าบาทนะแม่อุ้งอิงปิ้งไก่ไม้ละห้าบาทไหม
ปิ้งโครงไก่ป่ะจ๊ะ
แม่นปิ้งโครงไก่นะเอามาแทะ
อยากกินปิ้งโครงไก่เนาะ
นี่เด็กเขาเจ้าขายอยู่เมื่อกี้นี่
บอเขากินเขามาแล้ว
อุ้ยเสียดายแฮง
มาทันแล้ว
แซ่บเด้ปิ้งไก่
น้ำก็
ไม้ละห้าบาท
ว่าเด็ด
เสียอยู่ตะวันอยู่ตะวันแดงเหรอ
อะไร
เกือบเสียอยู่ตะวันแดงต้องไปตามเด้
ใส่อย่างนะใส่นั่นย่างเหรอหรือว่าใส่ดาวเทียม
ดาวเทียมแล้วเลย
บ่แม่นยางตีนรถ
อยากติด
เห็นบ่รองเท้าสมัยก่อนเพิ่นเอายางมาเฮ็ด
สมัยตะกี้นั่นอันนี้
เอาตีนรถน่ะมาเฮ็ดแหม อุ้ยทนยางทนเลยเดะรองเท้าแบบนั้น
ดาว
อ๋ออ๋ออ๋อยางเกือบยางรถน่ะ
แม่นยางทนเลยแม่
เหนียวแท้ล่ะ
แม่เกิดทันอยู่เดะอุ๋งอิ๋งนี่บ่ทันดอกเพราะอุ๋งอิ๋งบ่เคยเห็น
เกิด โอ้ยไม่ได้เกือบแต่นะบอก
เกิบแตะที่เขาเอายางรถมาเฮ็ดน่ะแหม
มันเป็นหนังดำๆนะ
เออ ทนพร้อมทนแบบทนสุดสุดเลยแบบนั้น หมู่บ้าน หมู่บ้านอิหยังนี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีบ้านแบบนี้วะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ป่านะคะ มีป่าด้วย
ตามมาบอก
ป่ามะขามเทศพี่น้องกับป่ามะพร้าว
เขาประชุมเสร็จแล้วใช่ไหม
มื้อนี้เป็นงานเวทีเนาะ
ไม่มีจ้ะ
อยู่ที่ตลาดนกฮูก นกฮูก นกเค้า นกฮูกกับ
ตลาดแม่อยาก
นกฮูกกับนกเค้ามันอันเดียวกันบ่
นกเขากับนกเขาดิ
ว่านกฮูกกับนกเค้า นกฮูก
นกนกเขาแมวสิ
นกฮูกมันก็คือนกเค้าบ่แม่นบ่
นกขุมเดียว
นกขุมมันคนละอย่าง นกขุมเอามาลาบแซ่บแซ่บ
ลายนกขุมเนาะสมัยตะกี้เนาะแม่เนาะ
นกขุม นกขุมมันคือนกกระทาคล้ายๆกัน
นกขุมมันย่างดุบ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 มันคือนกกระทานี่ นกกระทา แต่ว่านกเค้านั่นมันมีเขา
ลาย
มันมีหูสองหูเดะ
หาลายหาลายนกขุมยามแรงน่ะ
กลางกลางคืนเป็น อั่น เป็นอิหยังเกาะ
นี่เด่นนกกระทา
เป็นนกเค้าเขาว่า
นกกระทาย่าง
นกเค้ามันสิหากินกลางคืนเนาะ นกฮูก นกฮูกกับนกเค้ามัน มันอย่างเดียวกันบ่
นกเขา
อย่างเดียวกันตัวนกเขานกแสกนกหยังมันนี่ก็ตระกูลเดียวกันน่ะมั้ง
แม่นบ่
มันก็มีหลายพันธุ์
มื้อนี้มีมีมีไลฟ์สดบ่หมอนอิง
วันนี้บ่มีจ้า
บ่มีแม่นบ่ เวียนหัวแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพ่อเอกเพิ่นขับรถจ้ะแม่หน่อยก็เลยถือกล้องแบบ มันบ่มีไม้ไม้เขาเอิ้นไม้หยังไม้ไม้ไม้กันสั่นน่ะจ้ะเพิ่นลืมเอามาจากบ้านจ้ะก็เลยได้ถือแบบนี้ อันนี้กำลังออกจากซอยเด้อจ้ะ ออกจากซอยที่มาพักจ้ะ ถ้ามากรุงเทพก็สิมาพักบ้านป้านี่ล่ะจ้ะ เพิ่นให้ที่พักที่อาศัยก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อจ้ะ ขอบพระคุณเพิ่นหลายหลายสำหรับที่พักที่อาศัยเพิ่นให้บ่อนอยู่บ่อนเซา เพิ่นเป็นญาติพี่น้องกับพ่อเอกจ้ะ
เมืองชลบุรี
มื้ออื่นก็พบพ้อกันอยู่สะพานสี่บ่
ระยอง
อ่ะ งานบิ๊กฟูด
งานบิ๊กฟู้ดสะพานสี่ ชลบุรีบ่หรือระยอง
ระยองค่ะ
มันขึ้นระยองบ่
ขึ้นเขตระยอง
เขตระยองเขตติดต่อนี่แหละเขตสะพานสีบ่อวิน
อ๋อ ช่วงนี้ก็เป็นมินิค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนี้ก็ทั้งฟ้าทั้งฝนมามาพร้อมกับฝนจ้ะมื้อวานนี้ไปงานก็ฝนพร้อม ก็เดี๋ยวไปฮอดหน้างานก็พ่อเอกเพิ่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เอาช่วงการเดินทางไปซะก่อนจ้า แล้วก็มาเว้ามาคุยกันเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะจ้าชีวิตยามกลางคืนก็พากันไปลำ แล้วก็ยามมื้อเช้าก็พากันนอน นอนจนฮอดเวลาไปงานจ้ะ จั่งพากันตื่น กินข้าว ก็ออกไปงาน ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน แม่นบ่อุ๋งอิ๋ง
เรียนแล้ว
เออ มื้อนี้เบิ่งเด้อจ้าว่าน้องเพิ่นสิ sound check เพลงหยังจ้ามื้อนี้ เห็นเพิ่นซ้อมอยู่ เรามาลุ้นกันอีกรอบนึงเด้อจ้าเด้อ ว่านางสิ check sound เพลงหยัง sound check เพลงหยัง รถติดแล้วนี่ ฮะ นี่ค่ะปากทางเข้า ตอนกลางคืนก็พากันมากินข้าวอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ปากทางเข้านี่ล่ะ ปากทางเข้าหมู่บ้าน ตำไหลบัวที่เป็นเมนูที่พิเศษแรงสำหรับทุกทุกมื้อจ้ะ มื้อใดบ่มีตำ หมอนครูหมอนอิงกับอุ๋งอิ๋งอยู่บ่ได้จ้ะ ต้องกินซุมื้อ มื้อใดบ่มีตำกินข้าวบ่ลงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อจ้าเด้อ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแหน่จ้า ขอบพระคุณทุกช่องการติดตามนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี